ลูกของแก แกไม่เคยที่จะโกรธลูกของแกเลยแม้แต่ครั้งเดียวลูก จำไว้นะลูกนะนี่คือผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตของลูก หันมากราบพ่อสิลูก บวชเอ้ยอยู่ในลูกเน็ต มาหาหน่อยแป๊บหนึ่งสิลูก กราบพ่อ3 ครั้งเลยลูก
โอ้ดีมากเลย
ขยับเข้าไปหาพ่อสิลูก ขยับเข้าไปนิดนึง รักผู้ชายคนนี้ไหม เคยทำให้ท่านเสียใจไหมลูก รักแกมากไหมลูก นอนตักท่านเหมือนที่นอนตักแม่สิ นอนหันหน้าไปหาแม่ลูก แล้วฟังเสียงแหล่นะ เดี๋ยวจะแหล่ให้ฟัง